ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำ โดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหา เชิญมาที่นี่ครับ ครับ ครับ ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาขอแนะนำตัวให้ทุกท่านได้รับทราบกันสักนิดหนึ่งนะครับ ผมเป็นช่าง และก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นอาจารย์รับสอนอบรมหลักสูตรเครื่องปรับอากาศรถยนต์ให้แก่ลูกศิษย์นะครับ ท่านใดจะมาหาผมเนี่ย คืออยากให้นัดผมก่อนนะครับ ถ้าจะมาที่นี่นะครับ จะมาที่นี่ ถ้าจะมาที่นี่หาผมที่นี่นะครับ ให้นัดผมก่อนนะครับ ที่นี่มีที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ แต่ละวันก็จะมี FC เอารถเข้ามาซ่อมที่นี่เยอะแยะมากครับ เพื่อความสะดวกแล้วก็ความไม่แออัดนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ย ที่จะมาหาผมเนี่ย หนึ่งคือนัดวันที่จะมาหาผมก่อน ว่าจะมาวันไหน เวลาเท่าไหร่นะ ผมจะได้เตรียมตัวรอ และผมจะได้จัดคิวซ่อมไว้ให้ ถ้ามาพร้อมๆ กันหลายๆ คนเนี่ย ผมจะทำไม่ทันนะครับ คืออยากจะบอกให้นี่ให้ทราบสักนิดนึง นัดแล้วก็ให้เป็นนัดนะครับ อย่าให้ผมรอเก้อ ถ้ามีอะไรคลาดเคลื่อนก็ให้โทรบอกผมนะครับ สอง ถ้าไม่นัดผมเนี่ย ผมอาจจะไม่เจอกับผม ผมอาจจะไปทำธุระที่อื่น หรืออาจจะมีลูกศิษย์ อาจจะไปช่วยลูกศิษย์ทางอื่นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ลูกศิษย์ก็เรียกผมไปช่วยด้วย บางทีงานเยอะๆ เนี่ยเขาให้ผมไปช่วยงานที่ร้านเขานะครับ บางทีมีงานเข้าเนี่ยเขาก็จะเรียกผมไปให้ไปช่วยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ผมก็จะไปช่วยเขาช่วงนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถึงอยากบอกว่าถ้าจะมาหาผมเนี่ย ให้นัดก่อนนะครับ เพื่อ ป้องกัน การคลาดเคลื่อนนะครับ ถ้าไม่นัดกันนะบางทีมันคลาดเคลื่อนกัน คืออาจจะไม่เจอกันนะครับอาจจะไม่เจอกันนะครับ ผมอาจจะไปที่นู่น นะ ถ้านัดผมแล้วเนี่ยผมจะรอ ถ้านัดผมปั๊บเนี่ยผมจะรอทันทีเลยผมจะไม่ไปไหนถ้าโทรนัดผมแล้วนะ ผมจะรอจนกว่า คุณจะมานะครับ ถึงที่นี่ ผมก็จะรอ รอ รอนะครับ รอ ถ้าไม่นัดนี่ผมก็จะอาจจะไม่เจอผม เพราะบางทีผมอาจจะทำธุระ อย่างอื่น นะครับ จึงอยากจะแจ้งให้ทราบว่า ถ้าจะมาหาผมให้นัดนะครับ ถ้าไม่นัด อาจจะไม่เจอผมนะถ้านัดผมแล้วเจอผมแน่นอนนะครับก่อนมานี่โทรนัดผมเลยนะครับวันนี้ จะเอารถเข้ามาซ่อมนะครับอาจารย์นะครับนั้นนะผมจะรอคุณจะมาช่วงไหนก็ได้ ผมรับ รอคุณได้ทุกช่วง คุณจะมาช่วงเช้าช่วงเย็นช่วง บ่ายช่วงสายช่วงนี้มาได้ทั้งหมด แต่ขอให้รอขอให้นัดผมจะได้รอนะแค่นั้นเนี่ยนะครับ ผมก็ อบรม ระบบแอร์ให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับ ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับระบบแอร์รถยนต์เนี่ยผมก็อบรมให้ด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นการเผยแพร่ ความรู้เกี่ยวกับแอร์รถยนต์ให้กับลูกศิษย์ลูกหาหลายคนนะครับ ก็อบรมมา7รุ่นแล้วครับอบรมให้7รุ่นแล้วรุ่นที่7ก็ มีคนเรียกร้องมานะครับ บอกอาจารย์ช่วยอบรมให้ผมหน่อย ผมอยากเป็นช่างแอร์ผมอยากรู้เรื่องแอร์นะผมก็ยินดีที่จะอบรมให้ สอนให้นะครับ เกี่ยวกับระบบแอร์รถยนต์ทุกอย่างที่มันมีปัญหาเกี่ยวกับระบบแอร์รถยนต์นะครับและท่านใดที่มีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์ก็มาหาผมได้ครับปัญหาเล็กปัญหาน้อยปัญหา เล็กน้อยปัญหาใหญ่ๆผมก็แก้ให้หมดนะครับ มาที่นี่ผมแก้ให้หมดนะครับ แก้ให้ได้หมด เอารถมาตรวจเช็คมานี่มัน รถจะแบบไหนมา ผมก็แก้ให้หมดนะครับ มีปัญหานี่มารถมีปัญหามาที่นี่ เยอะหลายคันนะครับ มาผมก็แก้ให้หมด รถบางคันทำที่อื่นมาแล้วก็ ไม่ดีครับ ไม่ดีทำแล้วก็ไม่ดี มีคนบ่นมาหาผมหลายคนนะครับ ว่าไปทำที่อื่นมาแล้วหมดเงินไปหมื่นสองหมื่น แอร์ก็ยังเย็นไม่ดี มีปัญหาอยู่เดิมอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเจอปัญหาอย่างนี้ มาหาผมผมแก้ให้ได้ครับ ปัญหาทุกอย่างผมแก้ให้ได้ครับ ขอให้มาหาผมแค่นั้นเอง ไม่ต้องกลัวว่าแพง ที่นี่ผมไม่แพงเหมือนกับที่อื่นนะผมบอกราคาผมไม่แพง จะถูกกว่าที่อื่นนะครับ ผมให้ถูกกว่าที่อื่น ไม่ต้องกลัวว่าราคาจะแพงกว่าร้านอื่นที่อื่นนะครับนี่ครับให้มั่นใจในความว่า ผมเป็นช่างนะครับ เป็นช่าง แล้วก็เป็นอาจารย์อบรมเกี่ยวกับระบบแอร์รถยนต์โดยตรงนะครับ กำเนิดผมทำพวกไดนาโมมาก่อน ผมทำไดนาโมมาก่อนผมเป็นช่างไดนาโมมาก่อน ผมทำช่างไดนาโม มาก่อนก่อนที่มาเป็นช่างแอร์นะครับ ทำมาเมื่อปี 2523 24 เป็นช่างไดนาโม25 26 27ว่าทำมาเรื่อยๆไดนาโมนะครับ มาปี 2528 29เนี่ยผมก็มาถึงมา ทำพวกแอร์รถยนต์นะครับ มาทำแอร์รถยนต์ใหม่ๆนี่ก็เริ่มจากการเติมยาก่อนนะครับ เรียนรู้จากลูกพี่ก่อน ลูกพี่เขาจะเป็นคนสอน ตอนนั้นเขาก็มีลูกพี่เรียนรู้จากลูกพี่เขาจะสอนให้เราเติมยาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น ในก่อนเนี่ยแอร์มันก็ไม่ค่อยยุ่งยากนะครับ มันก็ไม่ค่อยยุ่งยากเลย ก็ทำแอร์มา28 29 30 31 32ก็ทำแอร์มาด้วยก็มาทำมาพักหลังก็มาทำพวกประดับยนต์ด้วยเพราะมีพักหลังมามีประดับยนต์เข้ามาด้วยกำลังติดพวกกันขโมย central lock กันขโมยกระจกไฟฟ้าไอ้พวกนี้วิทยุก่อนเนี่ยทำ พวกวิทยุ ด้วยนะครับ แล้วก็ไปทำควบคู่กันทำประดับยนต์คู่กับแอร์ครับ ทำประดับยนต์คู่กับแอร์แล้วก็ มาทำเครื่องเสียงขึ้นมาจากประดับยนต์แล้วก็เลย เพิ่มตัวเอง แล้วก็เพิ่มมาทำเครื่องเสียงอีกครับช่วงนั้นเครื่องเสียงกำลังติดตั้งกันเยอะมากครับ กำลังบูมกันนะครับ ก็มาทำเครื่องเสียง ก็ทำควบคู่กันทำเครื่องเสียงด้วยทำแอร์ด้วยนะครับตอนนี้ก็ทำควบคู่พักหลังก็ เลยแอร์มันจะน้อยกว่าแอร์น้อยกว่าเครื่องเสียงมันจะเยอะกว่าช่วงนั้นก็เลยเอาเครื่องเสียงเป็นหลักก่อน แอร์มันจะไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่ามันแอร์จะติดจากโรงงานมันพักหลังจะติดจากโรงงานมันจะไม่ค่อยมีแอร์มาเท่าไหร่ เมื่อก่อนเนี่ยแอร์ไม่มีในรถยนต์นะเขาจะ มาจะไปติดแอร์กันเยอะสมัยก่อนติดแอร์เยอะเพราะว่าสมัยก่อนรถไม่มีแอร์มาครับ จะติดตั้งแอร์กันใหม่ทั้งคันนะครับสมัยก่อนเนี่ย มาพักหลังๆเนี่ยเขาจะติดมาจากโรงงานเลยติดแอร์มาให้ด้วย งานแอร์ก็เลยน้อยลง มีแต่แค่บำรุงรักษาคือการซ่อมแซม มันก็จะมีน้อยมันก็มีน้อยแอร์แต่เครื่องเสียงช่วงนั้นก็เครื่องเสียงก็ยังไม่มี ติดมารถยนต์เหมือนกัน บางคันก็มีติดวิทยุมา พอได้ฟังก็เอาของเก่าออกของใหม่ใส่ไปก็ ใส่เข้ามานะครับ แล้วก็ทำเครื่องเสียงแต่เครื่องเสียง แล้วก็มาคู่กันนะครับคู่ทำคู่กันเครื่องเสียง ก็มาพักหลังก็มาทำพวก หม้อน้ำนะก็ไปอยู่กับร้านหม้อน้ำไป3 ปีไปทำหม้อน้ำไป3 ปีนะครับ3 ปี3 ปี4 ปี ทำแอร์คู่กับหม้อน้ำนะครับ ทำมา3 ปี 4 ปีหม้อน้ำนี่ก็รู้จัก รู้เกี่ยวกับระบบแอร์ระบบหม้อน้ำดี นะแก้ไขปัญหาเรื่องหม้อน้ำได้นะครับ ปัญหาหม้อน้ำมีปัญหาอะไรก็แก้ไขได้นะครับความร้อนสูงความร้อน สูงเนี่ยมันเกิดจากอะไรก็แก้ไขให้ได้ครับ ปัญหาต่างๆนะครับ เกี่ยวกับหม้อน้ำ ผมทำหม้อน้ำมา4 ปีนะครับ มาพักหลังนี่ก็ ไม่ได้ทำหม้อน้ำครับก็มาทำแอร์อย่างเดียว ทำแอร์อย่างเดียว มาทำแอร์อย่างเดียวนี่ก็ ปี47นี่ทำแอร์อย่างเดียวเลยตั้งแต่ปี47ทำแอร์อย่างเดียวเลยครับ ไม่ทำอย่างอื่นเลย47มาทุกวันเนี้ย ประสบการณ์ก็รวมๆ30 ปีครับผม30 กว่าปี ถ้ารวมๆกันแล้วรวมๆกันแล้วก็30 กว่าปีกับการ ทำแอร์รถยนต์ ผมทำแอร์แต่แอร์ยังไม่มีรถ รถยังไม่มีแอร์ ในรถสมัยก่อนไม่มีแอร์ครับสมัยก่อนไม่มีแอร์เลยผมทำแอร์สมัยก่อนรถไม่มีแอร์ครับมีแต่พวกไดนาโม ซ่อมไดนาโม ไดชาร์จไดสตาร์ทแบตเตอรี่อย่างเงี้ยสมัยก่อนก็ซ่อมมันพวกนี้แอร์ไม่มีสมัยก่อนครับ มาพักหลังก็เพิ่งมันมีแอร์ที่หลังกัน ผมนี่ อยู่กับรถยนต์มาตั้งแต่เด็กแต่เล็กนะครับเข้าใจปัญหาทุกอย่าง พวกเครื่องช่วงยนต์ ช่วงล่างนี้ผมก็ รู้แต่ผมไม่ทำเพราะว่าช่วงล่างนี้มันก็ หนัก นะครับหนัก ช่วงล่างมันหนักหน่อย ทำได้ไม่ทำได้แต่ผมไม่ทำนะครับ นี่ก็ทำแอร์อย่างเดียวเพราะว่าแอร์มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะง่ายแอร์ ก็ยากเหมือนกันแต่มันไม่หนัก เครื่องยนต์ ก็ พอรู้อะไรเป็นอะไรอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ทำผมไม่ค่อยชอบนะครับผมชอบด้านนี้นะครับ ก็เลยมาเอาด้านนี้เป็นหลักหนึ่งมันไม่ค่อย ช่างเครื่องเนี่ยมันเยอะมันเลอะ <coughs> ช่างเครื่องมันเลอะครับโห มอมแมมถ้าช่างเครื่องเนี่ยมันต้องลุยเต็มที่แล้วหนักยกเครื่องยกอะไรหนักครับหนัก ผมก็เคยไป ลองทำดูแล้วมันโหหนัก หนักมากกว่าแอร์หนักเยอะแล้วก็เลอะมากกว่าช่างแอร์อีก ยกเครื่องยกอะไรเนี่ยโหยกคาร์ดยกอะไรเนี่ยหนักครับ ว่าแอร์หนักก็ไม่หนักเท่ากับช่างเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับ นี่คือที่มาของผมนะครับ ผมก็เป็นช่างมาก่อนก่อนที่จะมาเป็นอาจารย์อบรม หลักสูตรปรับอากาศรถยนต์ให้กับลูกศิษย์คือการเป็นการเรียกร้องของลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ก็เห็นว่าทำ ไอ้คลิปลงทาง YouTube เนี่ยแหละเขาอยากได้ความรู้เขาเลยมาขอร้องอาจารย์ ช่วย อบรมให้ผมหน่อยสิ ผมอยากได้ความรู้นะผมก็โอเค แต่การอบรมเนี่ย อาจารย์จะมีค่าอบรมนะ ไม่ได้อบรมให้ฟรีนะครับ เพราะว่าหนึ่งเราต้องหาเวลาให้เขาสองต้องมาทำคอนเทนต์ ทำทางสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาทำคลิปขึ้นมาเนี่ยมันก็ใช้เวลาเสียเวลานะครับ เพราะว่าไม่ได้อบรมแบบสดๆคือผมจะ ทำแบบคลิปวิดีโอขึ้นมาแล้วก็ส่งลง ในไลน์กลุ่ม คือจะอบรมให้เป็นให้ไลน์กลุ่ม เพราะว่ามันจะสะดวกกว่า ถ้าอบรมแบบสดๆเนี่ยมันไม่สะดวกครับ แล้วก็ความรู้มันก็จะ หายไปเร็วครับบางคนจำได้จำได้ บางคนจำได้จำบางคนจำไม่ได้ก็จะ แต่ถ้าทำเป็นคลิปวิดีโอขึ้นมาแล้วสามารถ ดูย้อนหลังได้ สามารถดูย้อนหลังคลิปตรงนี้เป็นยังไง ปัญหานี้เป็นยังไงเราก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ เปิดคลิปวิดีโอเกิดขึ้นมาได้ครับมันจะเป็นหัวข้อหัวข้อผมเขียนเป็นหัวข้อหัวข้อหัวข้อไว้ให้นะครับ เนี่ย ให้ดูครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมจะ ทักทายจบกันเพียงแค่นี้แค่ก่อนนะครับ สวัสดีครับ